ดูมาเช็คอุปกรณ์นะครับหม้อแปลงไม่ร้อนนะครับโอเค capa ไม่ร้อนถือว่าโอเค แต่ไดโอดนี่จะร้อนนิดนึงนะครับผมว่า อาจจะต้องมี heat sink ให้มันด้วยนะครับตัวนี้ตัวไดโอด bridge นะครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการต่อปั๊มน้ำบาดาล โซล่าเซลล์ ที่เป็น DC ล้วนนะครับผม Brushless DC Motor ต่อกับไฟบ้านได้นะครับผม ถ้าเกิดสนใจก็มาดูกันเลยนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ หลักการก็คือว่า กล่อง control ตัวนี้เนี่ยมันต้องการไฟ DC นะครับจากแผงโซล่าเซลล์ ทีนี้เราก็ ต้อง แปลงไฟ AC ให้เป็นไฟ DC แค่นั้นเองนะครับผม วิธีการแปลงผมจะใช้หม้อแปลงตัวนี้นะครับผมแปลงจากไฟ แรงดันสูง 220 โวลต์ไปเป็น แรงดันต่ำ 110 โวลต์แค่นั้นเองนะครับ แต่ output ยังเป็น AC อยู่ยังใช้งานไม่ได้นะครับผม นี่ครับ on เลย ก็คือ จาก AC ออกมามาเข้า ตัว ไดโอด bridge นะครับผมไดโอด bridge สังเกตดูตรงนี้ยังเป็นคลื่นอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ DC เหมือนกันแต่ว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วมันจะดูชัดเจนกว่านี้แต่ว่าอันนี้เนื่องจาก scope มันเก่านะครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูคลื่นนะครับ ผมยังเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาผมจะใช้ ตัว capacitor นี่ครับ2ตัวขนาด 560 ไมโครฟารัด แรงดันที่รับได้สูงสุดคือ 400 โวลต์ 2 ตัว มาทำให้ไฟที่ออกจาก ไดโอด bridge ให้มันเรียบขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเข้ากล่อง control ให้มันเป็นไฟ DC แบบเรียบนะครับ ผมถึงจะใช้ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นคลื่นอยู่ยังใช้ไม่ได้นะครับผม มาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ก็ผมเตรียมไปแล้วนะครับผม อันนี้คือขาลบของ capacitor นะครับ นี่ครับ เข้า capacitor นะครับ จะทำให้ไฟเรียบขึ้นนะครับ ไม่เป็นคลื่นนะครับ นี่ครับ ไฟเรียบขึ้นเดี๋ยวมาดูนะครับ มา on ตรงนี้นะครับผมไฟ220 โวลต์ไปเป็น 110 โวลต์นะครับผมเข้าวงจร bridge เข้า capacitor จะได้ไฟเรียบแบบนี้นะครับผมไม่มีคลื่นนะครับ จะเรียบ ไฟ DC ที่ได้จากไฟ AC 110 โวลต์มันจะได้ประมาณ 150 โวลต์นะครับเดี๋ยวลองเอามิเตอร์วัดดูนะครับ นี่ครับ มิเตอร์เป็น range DC นะครับ ตรงนี้ ลองวัดดู นะครับ นี่ครับ นี่150 โวลต์นะครับ ประมาณนี้ ได้150 โวลต์ เหมือนรุ่นมันนะครับรุ่นมันเป็นรุ่น11ปั๊มตัวนี้นะครับมันเป็นรุ่น110 โวลต์นะครับผม หรือรุ่น 110V input ที่ดีที่สุดที่เป็น DC นะครับจะเป็น150 โวลต์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวลองมา on ดูนะครับผม on เบรกเกอร์ ก็จะได้ นี้ครับผมกล่องก็ทำงานได้นะครับ กล่องตัวนี้เป็นยี่ห้อ STD นะครับ แต่ว่าเผอิญว่าตัวนี้เป็นตัวรองผมก็เลยไม่มีโลโก้ตรงนี้นะครับปกติจะมีโลโก้ STD ตรงนี้นะครับผม หลังจาก on ตู้ control ไปแล้วไฟก็ยังเรียบอยู่นะครับตรงนี้ไม่เป็นคลื่นทีนี้ การที่ว่าไฟจะเรียบไม่เรียบมันขึ้นอยู่กับ capacitor นะครับถ้าเรา ใส่ความจุน้อยไปอาจจะทำให้ไฟไม่เรียบนะครับผมแต่ถ้าใส่มากไปจะทำให้กระแส เริ่มต้นมันสูงเกินนะครับ ก็จะไม่ดีกับวงจรนะครับต้องเลือกให้พอดีนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีน้ำนะครับก็เลยยังไม่ลอง on เดี๋ยวลองไปลอง on กันเลยนะครับผมแต่ว่าเราต้องหาน้ำก่อนนะครับต่อน้ำในอ่างนะครับผมสักครู่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้นำปั๊มมาใส่ในถังน้ำแล้วนะครับผมปั๊มตัวนี้เป็นขนาด2แรง 1,500 วัตต์ รุ่นที่ให้ Max Flow อยู่ที่ 13 คิวต่อชั่วโมงนะครับผมตัวนี้ ผมก็ได้ต่อสายไฟ มายังกล่องควบคุมแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ ตัวนี้ปกติจะใช้ Input จากโซล่าเซลล์นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมา ต่อเข้ากับ วงจรที่เป็นหม้อแปลงนะครับเป็นไฟ DC จากหม้อแปลง นี่ครับ อันดับแรกเราก็ทำการ on สวิตช์ตรงนี้ นี่ครับมันจะมีไฟบอกนะครับว่าทำงาน ครับ ไฟมารอที่เบรกเกอร์แล้วเราก็ on เบรกเกอร์นะครับผม on เบรกเกอร์หลังจากนั้นก็จะมี LED สถานะ off แสดงว่ากล่องมีไฟเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่กด on เดี๋ยวผมจะลองกด on ดูนะครับผม นี่เริ่มทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกล่อง control นี่ปั๊มก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ ปั๊มตัวนี้ถือว่าแรงพอสมควรนะครับเพราะว่ามันให้ max flow อยู่ที่ 13 คิวต่อชั่วโมงเลยนะครับตัวนี้ สูบได้ลึกสุด 60 เมตรนะครับผม เป็นขนาด2แรงนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ดีนะครับรุ่นดั้งเดิมนะครับผมตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดู กล่อง control กันนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้โวลต์อยู่ที่121โวลต์นะครับที่121.5 รอบอยู่ที่ 3,200 รอบนะครับ ประมาณนี้สวิงอยู่นะครับ กระแสอยู่ที่ 8.4 8.5 แอมป์นะครับผมประมาณนี้ วัตต์อยู่ที่ 1,038 วัตต์นะครับ ประมาณนี้ ครับ โวลต์อยู่ที่ 121 โวลต์นะครับ จริงๆไฟ output ที่ออกจากหม้อแปลงตัวนี้ที่เป็นแปลงที่แปลงจากAC เป็น DC เนี่ย ปกติมันจะได้ประมาณ 150 โวลต์นะครับ แต่ วงจรเราใช้ capa ที่ยัง อาจจะไม่เยอะพอทำให้ มันต่ำกว่า 150 โวลต์นะครับ อาจจะต้องใช้ตัว C ตัวนี้ให้มากกว่านี้ แต่ว่าถ้าใช้มากไปก็อาจจะตอนที่เรา on สวิตช์ตรงนี้ทำให้มีไฟกระชากได้บ้างนะครับ พูดถึงว่ามันทำงานได้ไหมถ้า2ตัวนี้ก็ทำงานได้นะครับ ถ้าเกิดผมใช้ capacitor 2ตัวนี้ก็โอเค แต่ว่าอาจจะทำให้โวลต์ที่ได้ไม่เรียบพอ ก็เลยทำให้โวลต์เฉลี่ยมันอยู่ที่ 120 โวลต์นะครับ แทนที่จะเป็น 150 โวลต์ประมาณนี้นะครับผม ก็ ไม่เป็นไรก็ถือว่าทำงานได้นะครับ นี่ครับหม้อแปลงก็ประมาณนี้หม้อแปลงก็ไม่ร้อนนะครับผม ก็ทำงานได้ ข้อดีของการใช้หม้อแปลงก็คือมันทนนะครับผม มันไม่มีวงจรอะไรมากมาย ก็คือมีขดลวดแค่นั้นเอง ถ้าหากว่า มีการเสียเราก็แค่พันขดลวดใหม่แค่นั้นเองครับผม ตัวนี้ พันขดลวดใหม่ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ไม่เกิน 2,000 ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลย ไม่แพงครับ แล้วก็วงจรพวกนี้ ตัวนี้ capa พวกนี้ก็ตัวละ100 กว่าบาทครับ อันนี้ก็ตัวไม่ถึง100ครับ ตัววงจร ตัวไดโอด bridge ไม่ถึง100นะครับผม รวมๆแล้วไม่เกิน 2,000 ครับ ทั้งหมดนี้ครับ ที่จะมาต่อกับไฟบ้านได้นะครับ ท่านใดที่ ซื้อปั๊มที่เป็น DC ล้วนไปแล้ว อยากใช้ไฟบ้านก็แค่ซื้อพวกนี้มาต่อแค่นั้นเองครับผม ข้อดีของมันคือมันจะเวลามันเสียมันก็จะแยกชุดไปนะครับ ไม่ได้เสียทั้งยวงนะครับผม ถ้าชุดนี้เสีย ก็ซ่อมชุดนี้ ถ้ากล่องของ control เสีย ก็ซ่อมแค่กล่อง control แค่นั้นเองครับ ไม่ได้แบบว่าเสียทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยครับ ข้อดีของมันครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันรอบนึงนะครับ นี่น้ำก็แรงดีนะครับผม น้ำเริ่มหายแล้วนะครับ จากน้ำเต็มอ่างเพราะว่ามันกระเด็นนะครับ ประมาณนี้ แรงมากนะครับปั๊มตัวนี้ นี่ครับ ดูมาเช็คอุปกรณ์นะครับหม้อแปลงไม่ร้อนนะครับ โอเค capa ไม่ร้อนถือว่าโอเค แต่ไดโอดนี่จะร้อนนิดนึงนะครับ ผมว่า อาจจะต้องมี heat sink ให้มันด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวไดโอด bridge นะครับผม ก็ถือว่าทำงานได้นะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับน้ำแรงมาก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ